ไอ้นี่เตรียมเลยนั่นน่ะ ไอ้ไม้แขวน
เอาเอาหุ่นมาวางให้หน่อยหุ่นครับผม
ตัวตัวหุ่นนั่นน่ะ หุ่นใหญ่ก็ได้ หุ่นเล็กหุ่นใหญ่มัน
ไปอย่างรวดเร็วลูกค้าคะ ลูกค้าไม่เห็นขาต้องถอยหน่อยนะ ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะเดี๋ยวลูกค้าไม่เห็นขานะคะ
มาไปอยู่ไหนอ่ะ นี่เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ
จับมือจ้ะมาเปิดแล้ว
คริสต์มาสจะมึก
ไปอย่างรวดเร็วลูกค้าใครเอาตัวรีวิว สี่พันสามร้อย นะไหมพรมคริสต์มาสเรามีสองเลทนะคะลูกค้ามีราคา สี่พัน กับ สี่พัน
โอ้ยสวยแล้วเต็มเลย
สี่พัน กับสี่พันห้าร้อย นะคะมี ซื้อสองลดห้าร้อยนะคะลูกค้า
เนี่ยปลายนี่เหรอปลายหมึกพุดนี่เหรอพี่ที่ที่เขาบอกว่าดัง
ไม่เทียร่ามันดังของมันอยู่แล้วนี่ที่พี่เขาสอนเรามันอะไรวะเป็ดกับบ้านไง อ่าที่เขาสอนเราคือเป็ดกับบ้าน
ว่าปลายบ้าน สวยมาก
จับมือลูกค้า
ปลายจับมือนะจ๊ะเอาให้เจเลยไม่อยากเล่น ชอบอย่างนี้
นะลูกค้าจับมือค่ะไปไว้นิดนึง
น่ารัก
นี่แหละ เขาคือตำนาน
อุ้ยเขาพามันดีเลยพี่
มันพับมาทุกตัวนะคะจับมือเนาะลูกค้าหลายคนสงสัยว่าทำไมแบบพับมาจับมือพับทั้งตัวทุกตัวอยู่แล้วค่ะ ทุกกระสอบเนาะอ้าวจับมือจ้ะลูกค้า อันนี้ทอทั้งตัวเทียร่าค่ะ
ใส่หุ่น
อันนี้มีไฟ
น่ารัก เป็นบุดก
บางตัวลูกค้าไปใส่ถ่านใส่ไฟเอานะคะใส่ถ่านใส่ใส่ไฟเอานะคะ
อืมน้องมา ใส่ใส่ไม้แขวนไง
อันนี้ใส่หุ่น
ใส่หุ่นเดี๋ยวก็มีใจเย็น
มีทั้งกั๊กทั้งสวมทั้งทอลูกค้ามีทุกอย่างนะคะเรื่องราวสตอรี่เหมือนเดิม
ๆนี่ สวยมาก มาอีกแล้วเรื่องราวสตอรี่
มีให้ลุ้นทุกอย่างนะคะ
นี่ไงสตอรี่มาอีกแล้ว
น้องมูน้องหมี บางคนชอบกั๊กอย่างเดียว หาหาตะกั๊กกัน
เฮ้ยเขาพับมาอย่างดีพี่
พับมาทุกตัวลูกค้าเสื้อสาวอวบก็พับทุกตัว
ขยันจัง
ขยันมากเนาะ นะลูกลูกค้าตรงนี้กั๊กอย่างเงี้ยใส่คู่กับเชิ้ตน่ารักมากเชิ้ตค่ะ
นี่ สามติสวยจัดธรรมจบ
ใครเอาบอกนะปีนี้เปิดแล้วว่าจะไม่เปิดเปิดสักหน่อยทนแรงทนแรงกระแสไม่ไหว
แต่ปีที่เราไม่เคยเปิดเลยนะปีที่เราไม่เปิดนะ
นี่ที่เราไม่เปิดลูกค้าเอาหมด
หมด
ลูกค้าค่ะ พูดไม่ได้เจ็บคอ
ปีนี้
สามมิติกับทอกับคริสต์มาสนะลูกค้ามันเยอะมันมีหลายอย่าง
เยาวยวนเหลือเกินนะ ปีนี้เขาเยาวยวนเรามาก
เย้ายวนยั่ว
แล้วก็เปิดไหม
ยั่วยวนโอ้โหลูกค้าโอ้โหน่ารักมาก
เปิดไปเลย
น่ารักมากๆเนาะมีแบบว่าเรื่องราวของเรานางฟ้า
เปิด
น่ารักมาก
อู้ ยูนิคอร์น
น่ารักไปหมด
นี่ยูนิคอร์น ใส่หุ้นให้หน่อยเฮ้ยลืมดูกระเป๋า
บางตัวที่มันไม่ใช่แบบไม่ใช่คริสต์มาสก็มีนะคะคอฟค่ะบอลลู
อันนี้เขาเรียกเออ
หวานเจี๊ยบไหมลูกค้าน่ารัก
ตัวอะไรนะ
อะไร
สมัยก่อน
รันรันคุกกี้รัน
เออแล้วพี่
รันรันคุกกี้รัน น่ารักมากลูกค้ารับตัวรีวิวแจ้งได้เลยนะคะสำหรับจับมือเนาะวันนี้เนาะเทียร่านะคะ
โอ้สวยมากไอ้นี่ไปแล้ว
ลูกค้าทอทั้งตัว เทียร่าสีขาวๆทอทั้งตัว
เนี่ย เมื่อกี้เขาพามาเรามองไม่เห็นหรอก
แต่ไม่ยุ่งกับของพี่ พับมามองไม่เห็นเลยนะจับมือ
โอ้
จับมือสองปีเนี้ยที่หนูไม่เปิดมองคือมองไม่เห็นอะไรเลยลูกค้าเขาพับมาทุกตัวแล้วก็พับปิดหน้า
อ๋อ เขาพอปิดหน้า
กระสอบเท่าไหร่คะ
ตัวรีวิวนะคะ ลูกค้า สี่พันสามร้อย กระสอบไหมพรมคริสต์มาสเรามีสอง rate เรามีราคา
ลูก
สี่พัน กับ สี่พันห้าร้อย ตัวนี้จะเป็นราคา สี่พันห้าร้อย ตัวรีวิว สี่พันสามร้อย บาทได้ทุกตัวเนาะ
โอ้น้องรักของผมอะไรเนี่ย
ลายน่ารักมาก
น่ารักกับพี่เห็ดหอม่
นี น้องรัก ชอบการ์ตูนมัน
เนี่ยเบื่อกระดุมตรงเนี้ย
ก็มา
ลูกค้ากระดุมเยอะมาก
อ๋อดิสนีย์นี่ดิสนีย์
เดสนี่เป็นอะไรนะสตีฟสตีฟ
สตีฟ
น่ารักลูกค้าดูมันสิ
ตัวร้ายก็น่ารัก
กี่ตัวคะ
ประมาณหนึ่งร้อยตัวค่ะกระสอบสี่สิบห้ากิโลจ้ะ ประมาณหนึ่งร้อยตัว
อุ้ยพี่
น่ารัก
สวยมาก
เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยพอแบบจะใกล้สิ้นปีอะค่ะนอกเหนือจากเอ่อเทศกาลแล้วยังมีแบบว่าเฉลิมฉลองเนาะ เนี่ยลูกค้ามันมีเรื่องราวเรื่องเล่า
ถอย
จับมือเนี่ยนะลูกค้าดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ออกคริสต์มาสจ๋ามันจะออกแบบอย่างอื่นก็มาแม่ไม่ใช่เรื่องของคริสต์มาสนางก็มาด้วยนะคะ
อุ้ยพี่ ดูดิ นี่ดูดูสีมากสวยมาก
หวานไปหมดเลยว่ะใส่ที่นี่ จับมือไม่พูดเยอะนะจริงๆนางเป็นตำนานของนางอยู่แล้ว
ใส่หุ่นไปมีเยอะมีเยอะ เอ้ยใส่ใส่ไม่ค่อย
ไม่พูดเยอะจริงๆ
เดี๋ยวมีเยอะ
ไม่รู้จะใส่อะไรมั่ง จับมือนางเป็นตำนานของนางอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะ ไม่มีว่าพี่ไปไหน อ๋อ
ไฟบานไม่เห็น
เออว่ะ
ยังไม่เจอเลย
อ่ะลูกค้าตัวนี้ทอของเทียร่าเหมือนกัน
ไม่เคยถือ
ทอนะคะ
อันนี้ก็ทอ
ข้างหลังทอจะเป็นยุกหยุยยุกหยุยอย่างเงี้ย
ใช่ป่ะอันนี้ทอป่ะ
ใช่ของพี่ เอาใส่ไหมคะลูกค้าหนูงงไปหมดแล้วคือจับมือเนี่ยอยากจะโชว์ทีละช้าๆเลยแต่โชว์
เขาพับ ปิดมา ไม่แล้วดูดิเขาพลิก
โชว์
นี่เห็นไหม
เนี่ยไม่เห็นจากข้างนอกนะพี่
เขาพับเลย
อยากจะโชว์ทีละช้าๆแต่โชว์ทีละช้าๆจะไม่ทันเอา นี่ลูกค้านี้ทอนะ นี่คือทอนะคะ ยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงเงี้ยทอ
อันนี้ก็ทออาให้เจก่อนเจเขาเล่นอยู่คนเดียวไป
ใส่ไหมคะ ให้ฉันเล่นคนเดียว
เจชอบเล่น อันนี้มาอันนี้พันคอ
อันนี้ก็ทอเหมือนกันอ้าวทอทอเยอะมากจับมือคือทอเยอะมากทอจะเป็นยุ่งยุ่งอย่างนี้
อันนี้ก็ทอนะลูกค้าอันนี้ก็ทอ
ทอคือไม่ใช่งานที่มันเป็นปักๆเนาะนี่ก็ทอค่ะ
แต่ไม่เอา
งานทอ
อ่าอันนี้ก็ทอ นี่ก็ทอ
เยอะ ทอเยอะมาก
นี่ทออีกแล้ว
เยอะมากแม่โอ้ย จับมือว่าจะไม่เปิดนะจริงๆอ่ะ ทนไม่ไหวจริงๆมีพี่ที่ไหนไม่รู้อีกคนนึงขอให้เปิดจับมือตลอดตั้งแต่ปีที่แล้ว มันไม่เหลือนะแม่
สวยมาก เนี่ยพอน่ารักเลยอยู่กับพี่เอ
นี่คือเสน่ห์ของจับมือค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ใช่คริสต์มาสอย่างเดียว
เนี่ยอยู่กับพี่เอน่ารัก เออนี่ก็น่ารัก
รับรีวิวค่
ได้
นี่
ะ
เลยพี่
อันนี้อะไรนะมิ
คุณไม่ผิดหวังแน่นอนพี่เลือกถูกแล้วค่ะ
นี่ว่ามิกกี้เมา
จริง
ตัดเล่นด้วย เปิดเกมด้วยอันนี้ปลายอะไรเขาเรียกปลายอะไรนะ
หนูไม่เปิดแล้วนะบอกเลยว่า ไม่รู้ เป็นเพื่อนกับเทียร่า หนูไม่เปิด
พี่นัทธิดาไม่ทันนะครับ
หนูไม่เปิดจับมือแล้วนะคะ หนูไม่เปิดจับมือแล้ว
เอาได้เลยลูกค้าไม่ต้องห่วง
อ่า อ่าจำพี่ออยได้ พี่ออยบอกให้เปิดตั้งแต่ปีที่แล้วหนูไม่เปิด จำจำพี่ออยได้ใช่ไหม ใช่แน่นอน
ใช่ไม่รู้
พี่ออยนั่นแหละ ที่ให้เปิดนี่มาแล้ว
เออนี่ฝาแฝดเนี่ยเออพอกับฉัน
พี่ยอหญิงไม่ทันนะครับ
อันนี้ผู้ชายนี่ผู้หญิง
ค่ะ
สมัครเขาเล่นกัน
คือจับมืออะเขาดังของเขาอยู่แล้วไงหนูว่า
ใช่ป่ะเว้ยผู้หญิง
พี่อันนี้ใส่สองหัว ไม่ใช่นกนะ ไม่ใช่นกสองหัวแต่เป็นแบบฝาแฝดไง
อันนี้พอดี
ไม่ไม่พูดอะไรคู่รักคู่รักใส่ได้สองคนเนาะเออสำหรับใส่ไปแบบงาน
รักเขา เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวปีนี้
ค่าส่งสมุทรสาครเท่าไหร่คะ
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะ
ทุกๆครับผม
อันนี้ทอทั้งตัวเลยแม่
มารับเองได้นะฮะ
เอาใส่หุ่นโลด
โอเคอันนั้นใส่ของ
นี่จะใส่หุ่นโหลดอุ้ยโชว์ให้ดูทุกตัวนะพี่นะใจเย็นๆ
สวยมากไม่เลยอะลูกค้าไม่
อุ้ยชอบตัวนี้ว่ะ
อันนี้ตอนนี้บานด้วย
ใช่ พี่พอเวลามันเรียบแล้วมันสวยมากเลยเนาะเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูเดี๋ยวดูตอนจบแพนกล้องให้ดู
ไปก่อน
ไปก่อนรีบเพราะว่าเหลือฮูดเด็กที่ต้องเปิดอีก
ต้องเปิดพุทธพุทธพุทธอะไร
เปิดฮูดเด็กอีกลูกหนึ่ง
พุทธอะไรเนี่ยลิ้นพันกันหมดแล้ว
พี่โต้งพี่โต้งถามอีกีให้หน่อยได้ปะอยู่ปะเพราะว่าเดี๋ยวอีสองตัวนั้นกลับมาไม่มีคนอยู่
เปิดเพลง
อ๋อ
อืม
เนี่ยลูกค้านี่ก็ทอเหมือนกัน
เด้งไม่ละเป็นดอก
พี่ไม่ใช่แค่คริสต์มาสอย่างเดียว
น่ารัก
ว้ายพี่ออย
มาแล้วเรื่องราวสตอรี่ลงข่าวพี่
พี่ออยมีพีนัทด้วยของฝาก
ใหม่มาก
เนี่ยมันพับหมดเลยหนูจะดูให้พี่ยังไงเนี่ย
เฮ้ย ก็ต้องดึงอย่างนี้นะลูกค้า
มันพับมาแบบเนี้ยทุกตัวหนูจะดูให้พี่ยังไงของพี่
พี่ซูบอกได้รับเสื้อยืดที่แจกแล้วนะคะ
เลิศพี่สุขอบคุณมาก
แจกจริงค่ะ
แจกจริงค่ะ
ของจริงครับผมของจริง
ใครได้กระสอบไปคือเลิศได้ไปทางกระสอบไม่เสียค่าส่งด้วยเด้อ
อันนี้ก็ถอนะเนี่ยดูอย่างนี้กันเลย
โอ๊ย หนูไม่เปิดแล้วนะจับมือ
แต่ครบ พอเยอะมาก
ห้ามด่ากันเพราะตอนแรกอะรับปากลูกค้าอีกคนนึงว่าจะไม่เปิดเพราะว่าพี่เขาจะเอาหมด
อะไรนะพอทอย อุ้ยพี่นี่ทอสวยมาก
รับปากลูกค้าอีกคนนึงไว้
นี่ทอสวย
ใจเย็นๆดิ พี่ทำไม่ทัน
มีแบบซิปผ่าหน้ากระดุมไหม
แม่จ๋ามีทุกอย่างเห็นไหม
มีทุกอย่างรวมรวม
นี่คือกระดุมขาหน้าสวมหัวมีหมดนี่ซิปใช่ไหมพี่ถามหาซิปนี่ค่ะซิป
เออพี่แต่เราไม่ได้ดูเลยนะ
มีทุกอย่างแต่ว่า
โอ้คุกกี้รัน สมัยก่อนดังมากคุกกี้รัน
ลูกค้ามันมันไอ้นี่ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรเราบอกไม่ได้ว่าซิปกี่ตัวสวมกี่ตัวนะพี่เนาะผ้าเขาพับมาให้พี่ทุกตัวแม่มาอีกแล้ว
บ้านดำรับรีวิวไม่ทันนะครับ
บ้านดำรับรีวิวไม่ทำบ้านฟ้ารับไปแล้วนะคะ
ลูกไม่มีครับลูกไม่มีครับ
พอทั้งตัวค่ะลูกค้าตัวนี้
เหมือน
พี่
ลูก
กัน
ออย
ไม้
พี่ออยคะลูกใหม่ สี่พันห้าร้อย พี่ออยหนูส่งพรุ่งนี้ได้ไหม
นี่นี่เขาเรียกฟาร์มาติกน่ารัก
เพราะหนูไม่เปิดรับปีนี้ขอขอขอรีวิว
เจอกันปีหน้าเอาง่ายๆอ่ะ
ขอรีวิวไว้ สำหรับ ดูให้ลูกค้าดูหน่อยเพราะว่ารีวิวล่าสุดคือสามปีที่แล้วแม่
ประชด เยาวยวนเกินไงเขาเยาวยวน
รีวิวล่าสุดคือสามปีที่แล้วค่ะอันนี้ทอทั้งตัวจ้ะพี่ออยหนูขออนุญาตส่งพรุ่งนี้นะพี่ออยจ๋า
มา นี่ทอทั้งตัว
ลอยได้ค่ะ
ได้เลยขอบคุณพี่มากๆค่ะเดี๋ยวหนูส่งพรุ่งนี้ให้
อันนี้ทอครึ่งตัว
ใส่หุ่นให้พี่หน่อย
อันนี้มิกกี้เมาส์
บ้านดำไม่ทันนะครับ
มิกกี้ดิสนีย์มาอีกแล้วแม่เมื่อกี้พี่นัทพี่ออยจ๋าน่ารักเชียว
เอาเฮ้ย
หนูจำพี่ได้ว่าพี่บอกให้หนูเปิดไลฟ์
โอ้นี่พี่ เรื่องราวบาน
เรื่องราวของแจ็คเก็ตสกี
เฮ้ย
ลูกใหม่มีครับลูกใหม่มี
อันนี้ก็ทอ
ลองเยอะ
มีเดทยินไหมคะ
เดดยินเดดยินหมดจ้ะแม่ เดดยินลูกค้าเหมาหมดเลยเกลี้ยงเลย
มีไหมเหรอ
วันนี้ลูกค้าหมดแล้ว
เอาไปแล้วโอ้โห
ต้องไวนะ
สิบกว่าลูกอะลูกค้าแป๊บเดียว
ต้องไวนะ
ช้าอดเลย
พี่ออยมาอีกแล้วพี่ออยดู
ช้า
จับมือนี่คือจับมือ แม่
แต่สมาธิเขาก็น่ารักมากเลยนะเนี่ยดู
อ่ะลูกค้าอย่างเงี้ยหนูไม่รู้ว่าพี่ๆเรียกว่าอะไรแต่ว่าเขาก็สวยเหมือนกันแล้วเขาก็ใหม่เหมือนกันนะพี่นะ
ขี้คงขี้คง นี่กักก็สวย
จับมืออ่ะพี่ไม่ต้องห่วงจับมือ
คริสต์มาสมีว่างไหมคะ
คริสต์มาสมีว่างเยอะมีหลายรายการนะคะลูกค้ามีหลายป้ายมีหลายลูก
มีเยอะ มาเลือกเองได้ครับผม
เราจะพยายามรีวิวให้หมดทุกป้ายนะคะพี่แต่หนูว่าก็คือ คืองานมันมีเยอะเพราะฉะนั้นคริสต์มาสบางบางป้ายหนูอาจจะไม่ได้ดันคือไม่ได้เปิดโชว์เพราะว่าบางทีมันมีน้อยอ่ะเดี๋ยวมันก็หมดไง
จริงครับ เหมือนจับมืออย่างนี้ไม่ถึงห้าสิบโลก็หมดแล้ว
อ่ะพี่เอเปลี่ยนค่ะ
อันนี้ก็ถอน
ไปไม่เป็นเลยนะเนี่ยเยอะจัด ไหนเบิ่ง คือมันไม่เห็นจริงๆนะพี่มันเห็นกันเนี้ยมันพับมาทุกตัวเลยเห็นไหมคะ
เหนื่อยนะน่าจะพอเนาะ
เนี่ยน่ะ มาพับมาทุกตัวเลยพับอย่างเงี้ยพี่ดูพับครึ่งอย่างเงี้ยใครจะไปเห็นอะไรไม่มีใครเห็นอะไรเลยแม่ดูโอ้ยพี่ออยเอ้ย งามปะล่ำปะเหลือ
นี่น่ารักมาก เกินปุ้ยหมุย เนี่ยสักระเนี่ย
ค่ะน่ารักมาก
ซาลาเซียวเบอร์มากเลยเนี่ย
คือตอนนี้ปีนี้ราคาดีมากใครเหมาได้เหมานะคะ
แต่ก่อน หกพันเก้าร้อย นะลูกค้า
ใช่ ปีที่แล้วขาย
ที่รีวิวอยู่
ห้าพันเก้าร้อย หกพันสี่ร้อย ปีนี้ราคา สี่พันห้าร้อย น่ารักมาก
รีวิวอยู่ป้ายอะไรคะ
รีวิวอยู่ป้ายจับมือค่ะพี่จ๋ารีวิวอยู่ป้ายจับ
สวัสดีครับ
ดูลูกค้าก่อนรีวิวอยู่ป้ายจับมือจ้ะ
ไหนแล้ว
เอเอ้ยเอเปลี่ยนตัวนี้ปะ
แหม่ มีมีหุ่นอีกเก่งเอาหุ่นเนี่ยเบ้เบ้ไม่ต้องแกะหุ่น
มา เออเอาเอาหุ่นมาเพิ่มปะเอาหุ่น มีหุ่นมาเพิ่มใส่อีกได้อีกปะ
มีเยอะ
ฮะ
มีเยอะ
เอามาเอาหุ่นมาเพิ่ม ผ้าเขาก็ใหม่เนาะพี่นะ พี่เอยกมาไว้นี่ปะ
อันนี้กลับไปเก็บดีกว่า
เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้มาไว้ฝั่ง
เรื่อง
ถอดคืนแล้วนะ ใครเอาอีกบอกได้เลยนะคะคืองานคริสต์มาสอะหลายป้ายวันนี้โดนลูกค้าเหมาเหมาไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เหมาได้ก็เหมาไปนะคะเนี่ยไม่เห็นเลยเลยลูกค้าเขาพับมา
นี่น่ารักมาก
ตลอด แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าจับมืออะสีข้างนอกพี่เชื่อไหมสีมันตุ่นมากมองเห็น มองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นมองไม่เห็นพับพับมาอย่างนี้เลยพับพับติด
มองไม่เห็น เดี๋ยวจะพาไปดู ว่าทำไมมันถึงไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลยจริง ๆ เดี๋ยวจะหาว่าเล่นตัว ใครรับป้ายนี้อีกแจ้งได้เลยนะคะ ข้อดีของจับมือคือเขาจะมีเรื่องราวที่นอกเหนือจากคริสต์มาสและงานทองคือค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ส่งนี้เดินอย่างนี้
คือไม่อยากเปิดไม่อยากเปิดบ่อยว่าของมันไม่เยอะจริง สองร้อยนะคะจับมือป้ายในตำนาน เอาลูกค้าซื้อสองลดห้าร้อยโปรโมชั่นนี้ยังเพิ่งเริ่มนะคะ ปลายปีว่ากันอีกทีนะ
เขาบอกว่าเอาอีกค่ะ
เอาอีกเหรอแม่ เดี๋ยวต้องเปิดฟูดอีกแล้ว
บ้านดำ
บ้านดำบ้านดำแม่หนูเปิดไปแล้วหลายรายการนะ ย้อนดูก่อนได้นะคะ